เหตุที่ทำให้เป็นผู้มีรูปงามมีทรัพย์มากและสูงศักดิ์มรกามาตุคามบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มาโกรธไม่มากไปด้วยความขับแขนใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ชุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์และเป็นผู้มีใจไม่ริษยาย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉา ในลาบสักการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูหน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก ทั้งเป็นภูมังคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสสมบัติมากและสูงสักดังนี้